งานส่งต่อความรู้สู่วิถีใหม่หยุดภัยเชื้อดื้อยาเนี่ย เราจะทำกันแบบไหนดี
อืม เราว่าน่าจะทำเป็นนะ <coughs> โอ้ย
นายเป็นไรอ่ะ
อ๋อช่วงนี้เราเป็นหวัดอ่ะมันฝนตก
แล้วนายติดเชื้อจากไวรัสหรือแบคทีเรีย
อะไรของนายเนี่ย
โอ้น่าตอบมาเหินหน้า
ไม่รู้ไม่ใช่หมอ
การไอที่เกิดจากเชื้อไวรัสสามารถหายเองได้โดยไม่ต้องกินยา
หากท่านเป็นหวัด ปวดศีรษะ น้ำมูกไหล เจ็บคอ อุจจาระร่วง พึงระลึกเสมอว่าไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ เพราะยานี้มักไม่ช่วยลดความรุนแรงจากโรค
อย่าลืมนะครับ ใช้ยาปฏิชีวนะตามที่แพทย์หรือเภสัชกรสั่งเท่านั้น
นายเอาชุดมาจากไหนอ่ะ
เชื้อดื้อยายาปฏิชีวนะ กินยาไม่ถูกโรคระวังเชื้อดื้อยา เชื้อดื้อยา